วิธีกรอกข้อมูลภาษีให้ YouTube ความเป็นมาตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด Youtuber ผู้มีรายได้จากการชมของผู้ดูที่อาศัยอยู่ใน USA อาจต้องเสียภาษีหัก ณ ที่จ่ายสูงสุดถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้ เว้นแต่กรอกข้อมูลภาษีให้กับ YouTube ภายใน สามสิบเอ็ด เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด ข้อมูลที่ต้องเตรียมการ หนึ่ง เลขที่บัตรประชาชน ใช้ใส่แทน TIN สอง ที่อยู่ทางไปรษณีย์ควรเป็นที่อยู่ที่ใช้รับ pin สาม แบบฟอร์ม ดับเบิลยู แปด บี อี เอ็น สามารถกรอกออนไลน์ได้ ลำดับขั้นการกรอกข้อมูลภาษีให้ YouTube หนึ่ง ล้อกอินที่บัญชี แอดเซ้น สอง คลิกที่ Payment สาม คลิกที่ Manage setting สี่ เลื่อนมาถึง Payment Profile กดที่รูปปากกาใกล้ๆ United States Tax Info ห้า คลิกที่ Manage tax Information หก กรอกข้อมูลตามคำแนะนำ เรามาลงภาคปฏิบัติกัน แล้วก็อย่าลืมโปรดแชร์ให้เพื่อน Youtuber ทราบด้วยครับ
เป็นแฟนหรือว่าเป็นเพื่อนที่ยังไม่ได้แต่งงาน
เริ่มต้นจากการเข้าไปที่
มีการนัดหมายไปกินข้าวด้วยกัน
Google AdSense นะครับ
ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หลานชายนั้นโมโหหึงหวงและก่อเหตุขึ้น
แล้วก็กดที่ Payment กดที่ Payment แล้วก็กดที่ Manage setting
พันตำรวจเอกจำนงพ่วงประเสริฐรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีบอกว่าจากการสอบถามทันตแพทย์ประจำคลินิกบอกว่าหญิงอายุ
Manage setting
สามสิบแปด ปีขออนุญาตไปคุยกับสามีเก่า ซึ่งเป็นนักโทษในเรือนจำเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะทางเรือนจำเนี่ยเปิดให้มีการเยี่ยมนักโทษผ่านทางออนไลน์ช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดซึ่งหญิงอายุ สามสิบแปด ปีก็อาจจะกำลังพูดคุยกับสามีเก่าพอดีทีนี้ผู้ก่อเหตุมาเห็นเลยเข้าใจผิดคิดว่าไปคุยกับชายคนใหม่ก็เลยลงมือก่อเหตุ
แล้วก็กดที่ Payment Profile ที่ต่อจาก
ขณะที่ตำรวจได้คุมตัวช อายุ สามสิบ สี่ปีไปดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
United States Tax Info
และพกพามีดไปในที่สาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ชายอายุ สี่สิบแปด ปีถูก
ราะเมื่อปัญหาทั้งสองอย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน อาจส่งผลถึงกัน ขอแนะนำยาสีฟัน Sensodyne Sensitivity and Gum ใหม่ ที่ช่วยลดการเสียวฟัน และช่วยทำให้สุขภาพเหงือกดีขึ้นจริง ถ้าคุณมีการเสียวฟันร่วมกับปัญหาสุขภาพเหงือก
เลือก Individual
ผมแนะนำ Sensodyne Sensitivity and Gum
แล้วก็ กด Next
โอวัลตินสมาร์ทแพ็คใหม่ Limited Edition มาแล้ว สแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูการ์ตูนที่สมาร์ทสามตอนพิเศษ สนุกได้ความรู้ พร้อมทั้งแลกทั้งลุ้นของรางวัล
แล้วเขาก็ถามว่าเป็นพลเมืองอเมริกาเหรอ ไม่ใช่
วงเวียนหัวใจคืนนี้นะครับ ความสูญเสียครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของทศแล้วนะครับ
กด next
งานนี้มีเสียน้ำตาแน่นอน
พี่แพ้แล้ว แต่ถ้ามีมันนะ ดึงเข้าไว้ให้ถึงที่สุด อย่าได้ปล่อยให้ถลาย
อ่าเลือก
เสียเปล่า
ชนิดของแบบฟอร์มก็ต้องเป็นดับเบิลยู
ของเขาทุกคน คุณคือปัจจุบันของเขา
แปด บี อี เอ็น
ลูก ไปชวนพ่อเขากลับมาอยู่กับเรา
เพราะว่าเป็นแบบฟอร์มที่ คนที่ไม่ใช่พลเมืองอเมริกาเนี่ย จะต้อง กรอก ครับภายใต้
วงเวียนหัวใจ คืนนี้สองทุ่มครึ่ง
ข้อตกลงภาษีนะครับ
ไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับครูคนนี้ค่ะ ล่าสุดครูคนนี้ถูกแฉอีกนะคะ
ตรงนี้
ว่ายังมีเด็กนักเรียนหญิงอีกหลายคนที่เคยตกเป็นเหยื่อถูกล่วงละเมิดทางเพศภายในโรงเรียนขณะที่ครูร่วมโรงเรียนเองก็รับกับพฤติกรรมไม่ได้จี้ให้มีการลงโทษขั้นสูงสุดด้วยค่ะ
ตรง ชื่อแรกก็คือว่า name of individual คือเป็นชื่อของเราแล้วก็ ตรงนี้ก็ ถัดมาก็จะเป็น doing business as ซึ่ง
ผู้ปกครองสาว คนประสานจังหวัดบุรีรัมย์ได้นำหลักฐานคลิปที่ถูกแชร์ในสื่อสังคมออนไลน์และข้อความแชทเชิงชู้สาวระหว่างครูประจำชั้นอายุสามสิบปีกับลูกสาวของตัวเอง
น่าจะเป็นชื่อช่องของท่านนะครับ หรือจะใส่ชื่อตัวท่านเองไปก่อนก็ได้
เข้าแจ้งความกับผู้กำกับการสภ.
แล้วก็เป็นพลเมืองชาติไหน
ปราสาทให้เอาผิดกับครูคนนี้ หลังขณะนี้ยังไม่ได้สอบถามจากตัวครูที่ถูกกล่าวหาโดยตรง เพราะยังติดต่อไม่ได้ค่ะ
ล่าสุดนักเรียนหญิงชั้นปห้า
เลื่อนลงมาเจอชาติไทย
ซึ่งเป็นผู้เสียหายอีกคนและเป็นรุ่นพี่ของน้องมหนึ่ง
โอเค ครับ แล้วก็ดูแบบฟอร์มต่อแล้วก็
ที่ถูกครูคนดังกล่าวกระทำชำเราออกมาแฉซ้ำ
Foreign TIN
ถึงพฤติกรรมของครูคนนี้ครับ ว่าตอนที่เธอเรียนอยู่มสอง ก็เคยถูกครูพยายามลวนลาม
TIN ก็เป็น Tax Identification Number
และส่งแชททาง Facebook มาหานะเพราะรู้สึกกลัว ซึ่งที่ผ่านมาทางผู้อำนวยการโรงเรียนก็เคยเรียกครูคนนี้ไปตักเตือนแล้ว
อ่าก็ ก็ใส่เลขที่บัตรประชาชนไป
แต่ก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมเดิม พยายามลวนลามแตะต้อง เนื้อตัวนักเรียนหญิง
อ่า
ในโรงเรียนอีกหลายคนเลยครับ
แล้วตรงนี้ ยูเอส
ส่วนน้องมหนึ่งที่มีการแชร์คลิปว่อนโซเชียลขณะมีความสัมพันธ์กับครูคนนี้
ไอ ทีไอเอ็นหรือเอชเอสเอ็น ก็คือเป็น เลขประจำตัวของ
อาจเพราะความใกล้ชิดเนื่องจากว่าเป็นครูประจำชั้น
ประกันสังคมในอเมริกาเราก็ไม่เกี่ยว
จึงอาจถูกครูหลอกล่อได้ง่าย จากกรณีที่เกิดขึ้นอยากให้เอาผิดกับครูคนนี้ให้ถึงที่สุด เพราะถ้าแค่ให้ย้ายออกก็อาจจะไปก่อเหตุกับนักเรียนคนอื่นอีกครับ
หนูรู้สึกว่ามัน มันแย่มากเลยเพราะหนูก็โดนเหมือนกันตอนที่
ก็กรอกที่อยู่
หนูหนูบอก
permanent resident
เขียนครูคนนี้ใช่ค่ะตั้งแต่มสองแล้ว ครูมหนึ่ง แบบว่าเขาตอบกลับเฟซมาเขาก็บอกว่า
โอเค
เขาก็คุยว่าเออวันนี้ใส่เกงขาสั้นเหรอ
ใส่ชื่อที่อยู่ถาวร
ชอบนะอะไรเงี้ยใส่บ่อยๆนะแล้วก็
แล้วก็
เอฟ ซี นะ
<coughs>
แล้วก็
ขณะที่เพื่อนครูในโรงเรียนบอกว่าครูคนนี้ย้ายมาเมื่อประมาณปี
Mailing address
สองพันห้าร้อยหก สิบเท่าที่
is same as permanent resident address
สังเกตจะชอบแตะเนื้อต้องตัวนักเรียนหญิงเกินเลยกว่าการเป็นครูกับลูกศิษย์ค่ะ
สถานที่ส่งจดหมายเป็นสถานที่เดียวกับ
เช่นไปโอบกอดบ้างไปจับแก้ม
ที่อยู่ก็
หรือถึงขั้นใช้มือล้วงเข้าไปในคอเสื้อ
กดติ๊กไปอ่า
ซึ่งก็มีนักเรียนหลายคนมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับพฤติกรรมของครูคนนี้
แต่ถ้าไม่ใช่ท่านก็ต้องกรอกเพิ่มนะครับ
ในฐานะเพื่อนครูด้วยกันก็เคยเตือนแล้วแต่ด้วยค่ะ ส่วนเรื่องต่อไปค่ะเป็นครูที่ตกเป็นผู้เสียหายนะคะ
แต่ทีนี้เขา
ครูสาวอายุยี่สิบแปด
เขาถามว่าคุณ
ปีที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ถูกชายในหมู่บ้าน
กำลัง
ลากท่อนไม้เข้ามาในบ้านนะคะแล้วกระจกเข้ามายังห้องนอนยังโดนก่อกวนอีกหลายครั้งค่ะ
ขอลดหย่อนภาษีใช่ไหมก็ตอบ
ไม่ว่าจะเป็นการเผาร้านเกมของพี่ชาย
ก็ตอบว่า yes เพราะว่า
เผารถจักรยานยนต์ด้วย
สำหรับเป็นผู้ที่อยู่อาศัย
ส่วนสาเหตุคาดว่าก่อนหน้านี้ชายคนดังกล่าวทักแชทมาจะขอมีเพศสัมพันธ์แต่ว่าคุณครูเนี่ยไม่ตอบกลับนะคะ
ใน ประเทศซึ่งทำความตกลงกับอเมริกาฮะ
นี่เป็นภาพขณะหลังเกิดเหตุเธอได้รับบาดเจ็บ เศษกระจกเนี่ยแตกใส่ด้วย แต่ไม่ใช่ครั้งแรก ชายคนดังกล่าวเนี่ยเข้ามาก่อกวนหลายครั้งแล้วก่อนหน้านี้ เคยเผาร้านเกมของพี่ชาย เผารถจักรยานยนต์เสียหายไปสองคัน
ไทยแลนด์
เคยแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะ
โอเค
แต่ว่าญาติผู้ก่อเหตุอ้างว่าเขาป่วย ป่วยทางจิต และสุดท้ายก็กลับมาทำแบบเดิมซ้ำๆอีก ทุกวันนี้อยู่อย่างหวาดระแวงค่ะ ส่วนสาเหตุคาดว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชายคนดังกล่าวแชท เฟซบุ๊ก มาขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย แต่ว่าคุณครูไม่ตอบ ก็อาจจะเป็นชนวนเหตุที่ทำให้เกิดความโกรธแค้นจึงมาก่อเหตุนะคะ
เอ่อ Special Rate and Condition เราก็
แล้วก็มีการวางเพลิงเผารถมอไซค์
ติ๊กให้หมดเลยครับว่าเป็น Service
สองคันค่ะ โดยระยะเวลาก็ห่างกันอยู่
จาก AdSense Motion Picture
ค่ะ แล้วก็มีเผาร้านเกม
แล้วก็
ทุบอิฐร้านเกม
Motion Picture YouTube Google Play
ประมาณนี้ค่ะ ที่ที่
แล้วก็ Google Play ติ๊กไปให้หมดอ่า
มีหลักฐานว่าเขาเผาเขาเคยแชทมาหาในลักษณะ คุกคามทางเพศ นะคะไม่ พอป้าทำธุระเสร็จแล้วเปิดประตูมามันนอนอยู่หน้าห้องน้ำเลย เปิดประตูมา
ครับตรงนี้ก็จะเป็นดับเบิลยู
แม่ก็ผลักประตูเลยแล้วก็เสร็จแล้ว
แปดบี เอ็นซึ่ง
มันก็จับ
ระบบก็จะ
ไป แล้วมันไม่ให้
generate ให้นะครับก็คือจะมีชื่อของเราที่อยู่แล้วก็
มันบอกว่าไม่ให้ออกจากบ้าน เขาถึงรู้เสร็จแล้วก็ใช่แล้วก็เสร็จแล้วป้าก็โวยวายเสียงดังโวยวาย
พวก เลขที่บัตรประชาชนนะ
แล้วก็มีคนมา
ลักษณะชู้สาวและคุกคามทางเพศ
ครับเมื่อเรียบร้อยแล้ว Google ก็จะแจ้งมาที่ Gmail ของเรานะครับ ลองเข้าไปดู ก็บอกว่า Tax Information ได้รับการอนุมัติแล้ว โอ้ดีใจจังเลย
แล้วเขาบอกว่าไงถึง ข่าวว่าไปโน่นไปนี่ไหม
ครับก็ดู Tax Information ก็เป็นที่เรา กรอกไปเมื่อกี้นี้ ครับ ก็จะมีว่าแบบฟอร์ม ดับเบิลยู แปด บี เอ็น Approve แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ที่อยู่ของเราว่าที่อยู่ถาวร คือที่อยู่ตามบัตรประชาชนแล้วก็ที่อยู่ที่รับเอกสารก็เป็นที่เดียวกัน ครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะ กรอกแบบฟอร์ม เสียภาษีให้กับ YouTube ได้อย่างคล่องแคล่ว สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รอรับเงินกันเด้อ
ไปมอบตัวสถานีตำรวจมา